ชีวิตม.ปลาย ช่วงเวลาที่ใครหลายๆคนเรียกกันว่า ฤดูใบไม้ผลิของชีวิต ทั้งการเรียนและชมรม ทั้งเฟื่องฟูและคนรัก ทุกคนเข้ามาเรียนด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังที่เต็มเปี่ยม แต่ว่านั่นเนี่ย ไม่เกี่ยวอะไรกับผมหรอกนะ ก็ คิดแบบนั้นอยู่หรอก จนกระทั่งวันนั้น
ว้าเยอะไปปะ วันนี้จะเยอะตั้งใจจะกินเยอะเท่าไหร่ละเนี่ย ไม่ ไม่แบ่งให้หรอกนะ ไม่เอาอย่า กินไปขนาดนั้นแล้วยังไม่อ้วนอิจฉาจังนะ
เดือนมิถุนา สองเดือนตั้งแต่พิธีเปิดภาคเรียน ทุกคนรอบๆก็เริ่มจับกลุ่มกันหมดแล้ว ทุกคนจะเริ่มใช้ชีวิตวัยรุ่นไปกับแนวทางของตัวเอง
หืม
หนึ่งในนั้น ถ้าให้พูดถึงผมแล้วก็ กำลังมุ่งหน้าสู่เส้นทางการเป็นเจ้าแห่งการอยู่คนเดียวงบ อืม ผมเนี่ย ชื่อฮิดากะอากิระอยู่ม สี่ อาจจะคิดว่าการกินข้าวในห้องน้ำเป็นเรื่องตลก แต่จริงๆแล้วก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกนะ เรื่องสุขอนามัยอะเหรอ ใส่ไว้ในถุงก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก ตั้งแต่จำความได้ ซึ่งก็ย้ายโรงเรียนมาแล้วตั้งหลายครั้ง ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เลยลืมไปหมดแล้ว วิธีการคบหากับเพื่อนอะไรนั่น ชีวิตวัยรุ่นในโรงเรียนมัธยมปลายก็ด้วย ไม่ได้ต้องการมันหรอก แค่อยากใช้เวลาไปแบบเงียบๆเท่านั้นเอง แค่นั้นก็พอแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เปิดให้หน่อยจี
เอ้ย
เป็นเป็นไรไหมอะ
อ้าย ไม่ละ ตอนนี้มันห้องน้ำชายนะ ชิกิมิเนะซัง
รู้อยู่แล้วล่ะ
ถ้ารู้อยู่แล้วก็ออกไปได้ไหม
อ๋อไม่ต้องสนใจฉันหรอกตามสบาย
เฮ้ย แต่เซกิเนะซังสนใจผมหน่อยเฮ้อะ
ว่าแต่ทำไม นายถึงมากินข้าวในห้องน้ำงั้นเหรอ
ก็เพราะว่าไม่มีเพื่อนไงเล่า ชิกิมิเนะจิโยะ เธอน่ะทั้งน่ารักสดใส มีเพื่อนเยอะ และเป็นศูนย์กลางของห้องด้วย เป็นตัวตนที่ต่างจากฉันโดยสิ้นเชิงเลยล่ะ เฮ้ยจะอะไรอีก
คือว่า นั่นนะ ฉันคิดว่า มันน่าอร่อยมากเลยรู้ไหม
ก็เมื่อกี้ในห้องเรียนนะ ยัดขนมปังมาเยอะเลยไม่ใช่หรือไง
ข้าวนะ อันนั้นน่ะอิ่มแล้วล่ะแต่อันนี้นะยังไงมันก็มีกระเพาะแยกไว้อยู่นะ
เฮ้ย
ไม่ได้ จริงๆหรอ
งับยับ ไง บอกก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง เพราะงั้นพอเหอะ ถึงแม้ว่าเธอกับผมนั้นเหมือนอยู่กันคนละโลก แต่ว่าเราทั้งสองคนนั้น มีความลับร่วมกันอยู่ เยอะเดี๋ยวสิ ไม่เห็นว่าขึ้นคอมเลยนี่
ขอปลดกระดุมเสื้อนะ เพราะว่าครั้งก่อนมัน ติดปกคอเสื้อนะ
ไม่ฟังกันเลยนี่นะ เอ้ยไม่รู้ด้วยแล้ว เกเอ เอ พอใจ หรือยัง
อืม
เย้
เออ เอ๊ะ
รู้ตัวแล้วก็รีบลุกออกไปได้แล้วนะ
โทษทีนะ นายก็เป็นเด็กผู้ชายนี่นะ อันนี้พลาสเตอร์แปะแผล
นี่ก็คือ ความลับสำหรับเราสองคน เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและเงียบๆ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะ ฮิดากะคุง
ผมแน่ จะต้องปิดบังความสัมพันธ์ลับๆนี้กับเธอไว้ให้ได้
ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะ
ใช่แล้วล่ะ ก็เพราะว่าชิกิเมเนะจิโยะน่ะ คือผีดูดเลือด